ส่งกำลังใจน้องอุ๋มน้องอิ๋มฝาแฝดคนดังแห่ง super10 ประสบอุบัติเหตุรถชน จากกรณีเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมาครับรถครอบครัวอุ๋มอิ๋มประสบอุบัติเหตุ ซึ่งภายในรถนั้นครับมีผู้โดยสารอยู่ 5 คน ซึ่งก็มีน้องอุ๋มน้องอิ๋มอามี่และคุณพ่อคุณแม่ล่าสุดทางเพจอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะได้มีการโพสต์ภาพและคลิปเหตุการณ์ครับขณะเกิดเหตุมีรถจอดอยู่กลางถนนเพื่อรอเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน จากนั้นได้มีรถกระบะอีกคันนะครับขับตามหลังชนท้ายอย่างจังทำให้รถกระบะคันนั้นครับกระเด็นมาประสานงากับรถของครอบครัวน้องอุ๋มน้องอิ๋มซึ่งก็ส่งผลทำให้คนบนรถนั้นอย่างคุณแม่กวางซี่โครงหักปอดรั่วและต้องทำการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลส่วนคนอื่นๆนั้นปลอดภัยบาดเจ็บเล็กน้อยล่าสุดทางเพจอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะก็ได้มีการโพสต์ภาพและคลิปเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุมีรถจอดอยู่กลางถนนเพื่อรอเลี้ยวเข้าหมู่บ้านจากนั้นได้มีรถกระบะอีกคันขับตามหลังมาชนท้ายอย่างจังทำให้รถกระบะกระเด็นมาประสานงากับรถของครอบครัวน้องอุ๋มน้องอิ๋มซึ่งทางเพจนั้นก็ได้ระบุข้อความครับว่าคลิปที่แม่กวางถ่ายไว้ลงหมดแล้วแอดมินขออนุญาตแจ้งข่าวแฟนเพจทุกท่านนะคะเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมาครอบครัวน้องอุ๋มอิ๋มได้เกิดอุบัติเหตุรถชนน้องอุ๋มน้องอิ๋มน้องอามี่พ่ออุ้มบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนแม่กวางมีกระดูกซี่โครงหักและปอดรั่วกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลต่อจากนี้คนอื่นจะทำหน้าที่ถ่ายคลิปแทนแม่กวางไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณทุกๆคนมากค่ะโดยเฉพาะคลิปนาทีที่เกิดเหตุนะครับต่างคนต่างร้องเสียงระงมกันทั้งตกใจและได้รับบาดเจ็บกันทั้งคันพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นว่าอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดแค่เด็กๆปลอดภัยดีก็ถือว่าโชคดีที่สุดแล้วซึ่งทางเพจเองนะครับก็ยังได้บอกด้วยว่าขอขอบพระคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงเป็นใยอวยพรให้แม่หายไวๆโดยน้องอุ๋มน้องอิ๋มนะครับฝาแฝดที่เคยโด่งดังฝากผลงานดำเนินรายการกับพี่สอง ประภาศรีในรายการอากาศบ้านเราช่อง Workpoint 23 ล่าสุดนั้นก็มีเพจอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะมีผู้ติดตามกว่า 3.8 ล้านคน